หรือหลายท่านตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะฮะ ตลาดก็ยังมีสีสัน ในเรื่องราวของบรรยากาศ ต่อเนื่องเลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟิวเจอร์ กับคุณจุ้ยคุณเจริญเวชสัตย์ศรีนั่นเองนะฮะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะ สวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่ม่อนครับ
เป็นยังไงบ้าง S50 Series Z ค่ะ
ก็วันนี้ก็ถือว่าบ้านเราก็ไม่ขี้เหร่นะฮะก็บวกได้ค่อนข้างดี
เสียงเบานะฮะคุณจุ้ยเสียงเบานิดนึงฮะ
ฮัลโหลอะไรนะครับเสียงเบาเกินไปใช่ไหม
เสียงคุณจุ้ยเบา เพิ่มใหม่นิดนึงค่ะ
ครู่นะฮะ
<coughs> โทษทีค่ะ นั่นแหละ
โอเคดีขึ้นไหมครับ
วอลลุ่มโอเคค่ะเชิญค่ะ
โอเคครับผม ก็ วันนี้บ้านเราก็ถือว่าบวกได้ค่อนข้างดีนะฮะถ้าเทียบกับ ค่าเฉลี่ยของเอเชียเอาวันนี้เซ็ตบวก 0.85% เซ็ต50บวก 0. เกือบ 0.5% นะฮะบางตลาดในเอเชียเนี่ยร่วงนะฟิลิปปินส์อินโดเวียดนามเนี่ยปรับตัวลดลง นะครับก็ถือว่า ไม่แย่ นะครับ ประเด็นคือเจ้าตัว Set 50 Future ของเราเนี่ย S50Z25 เนี่ย เอาใน Time Frame Daily ก่อนนะครับ Time Frame Daily ของเราเนี่ย ก็ยังอยู่ฝั่ง Long นะครับ Stop Loss เหมือนเดิม 820 จุด อาจจะดูลึกไปหน่อยนะฮะแต่ Trailing Stop เนี่ยจะเกิดขึ้นเดี๋ยวต้องดูราคาปิดวันนี้ก่อนนะครับราคาปิดเท่าไหร่ ลบด้วย 13 จุดจะเป็น Trailing Stop ครับ
ฮะถ้าเฟรม1 ชั่วโมง ยังไปได้ต่อไหมฮะ
ส่วน Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องบอกว่า ชุดที่ย่อลงมาช่วงบ่ายๆเนี่ย ขา Long ของเราเนี่ยStop loss นะยกขึ้นมาอยู่ที่ แถวๆนี้พอดีเลยฮะ865
อ๋อรับตรงนี้เหรอหรือว่า stop ตรงนี้ฮะ
Stop ฮะ stop loss ครับ
1 ชั่วโมงนะ
stop loss ใช่865ให้ดูราคาปิดนะครับราคาปิดถ้าสมมุติว่า 864.5 ก็ถือว่ายังไม่หลุดนะฮะต้องน้อยกว่า 864.5
ค่ะ โอ้ ได้เลยอ่ะ
ครับผม
864.5นะ ราคา day นะ
ครับผม
โอเค ซื้อทองคำค่ะคุณจุ้ยค่ะ
ส่วนทองคำนะต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะเป็นจุดเริ่มต้นของการตอบสนอง ปัจจัย ใช้คำว่าอะไรดีปัจจัยเชิงบวกได้ไม่ดีแต่ตอบสนองปัจจัยเชิงลบได้ดีกว่า นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นภาพว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยตัวเลข CPI ออกมาไม่ดีนะทองโอ้โหความจริงแล้วตัวเลขนี้ควรบวกนะสำหรับทองแต่ทอง ระหว่างวินาทีนั้นเนี่ยบวกได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็สุดท้ายก็ ปิดวันเนี่ยปิดร่วง ล่าสุดเช้านี้ก็ร่วงลงมาอีกนะฮะ 4,035 เหรียญนะขณะนี้แล้ว นะครับซึ่งทองคำเนี่ย เราอยู่ฝั่ง short ครับผม นะครับอยู่ฝั่ง short ใน time frame daily stop loss นะฮะกดลงมาอยู่ที่ 4,126 เหรียญจากก่อนอันนี้อยู่ข้างบนนู่นเลย stop loss กดลงมานะครับ SPDR ก็ขายทองคำเพิ่มเติมนะฮะเมื่อวันศุกร์ประมาณ 6 ตันกว่า นะฮะ ส่วน time frame 4 ชั่วโมงเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ย จุด stop มันอาจจะไกลเกินไปหรือเปล่านะฮะ time frame 4 ชั่วโมง หา short stop loss 4,145
ค่ะ
4145โอ้ย โหอาจจะสูงกว่า time frame daily นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับ
อืม <coughs> ได้
buy and short ไว้ก่อนนะครับ
อืม
ส่
จะไป
วนกรอบ
silver อืม
โอเคไป silver เลยก็ได้ครับ
กรอบกรอบกรอบเลยก็ได้อะกรอบก่อนให้เสร็จ
กร อบ
กรอบแกรบ
เป้าหมายทางด้านล่างนะฮะ
<chuckles>
4,011 4,061 นะฮะซึ่งมาถึงแล้วโซนนี้แหละนะแต่ก็ยังมีพื้นที่ให้เขาวิ่งต่อได้นะฮะหมายถึงวิ่งลง
ค่ะค่ะอืม
เป้าหมายคือตรงนี้ การ rebound ผมว่าอาจจะยากนะสำหรับวันนี้
ค่ะ <coughs>
วันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจมีdurable ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน นะก็ไม่น่าจะทำให้ราคาทองดีด อะไรสักเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ อืม
ต่อไป silver ก็เหมือนกันครับอยู่ฝั่ง short เช่นเดียวกันกับทองคำวันเดียวกันเลยวันแรกเนี่ยนะครับ ปัจจุบันก็ยัง hold short
Short วันนี้เหรอ
stop ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับตรงไหนก็ได้ขอให้มี short ครับ
อืมอืม
short stop 48 เหรียญ85 เซนต์ นะครับวันแรกที่มีสัญญาณ short ในวันที่ 22 ทั้งทองทั้ง silver เลยวันที่
ค่ะ
22 ก็คือ
อืม
วันถัดมาหลังจากที่ร่วงแรงใช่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 
แพงใหญ่ เป้าหมายเป้าหมายค่ะ
Silver ยังไม่มีเป้าหมายครับ
ฮะเพิ่งลง
ใช่ครับ
อืม อ่ะได้เลยค่ะคุณจุ้ย
ครับ ไปกันต่อที่FX
จะไป
Future นะครับ
FX นะฮะ
มาดูที่ยูโรดอลลาร์ ยูโรดอลลาร์อยู่ฝั่ง short ครับ
ค่ะ
Stop loss นะครับอยู่ที่ 1.1728
ค่ะ
ถัดจากยูโรดอลลาร์ไปดูดอลลาร์เยนโอ้เยนก็อ่อนค่า
อืม
สวยงามนะครับ แล้วอยู่ฝั่ง long นะฮะดอลลาร์เยน Stop loss 150.39
ค่ะ
ถัดจากดอลลาร์เยนเป็นดอลลาร์บาท
อืม
ดอลลาร์บาทเรายังอยู่ฝั่ง long ครับ Stop loss 32บาท50สตางค์
ค่ะ
ถัดจากดอลลาร์บาทเป็นยูโรบาท ยูโรบาทเรากลับมาอยู่ฝั่ง short อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม
Stop loss 38บาท38สตางค์
ค่ะ
ถัดจากยูโรบาทนะก็คือเยนบาท
<coughs> โทษทีค่ะ
เยนบาท ฝั่ง short Stop loss 21บาท78สตางค์
ค่ะ
และบิตคอย ตอนนี้กลับมาอยู่ฝั่ง long อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่รอบก่อนหน้านี้ short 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 กันลงมาแล้วก็โดน stop นะครับ stop loss ขา long นะฮะ 108,525 เหรียญครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ Single Stock Future
บ่ายสอง เมื่อกี้คุณเอ็ดถามตัวกราฟ
เริ่มต้น ครับ
Energy นะคะ ว่าให้ซื้อตรงนี้เพราะ
ครับผม
MACD ยืนเหนือ2 วัน
ใช่ใช่
ดูนิดหนึ่งอ่ะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยฮะครับเห็นด้วย
สามารถซื้อได้อ่ะ
ได้ นี่คือกราฟนะฮะ
ค่ะค่ะ
กราฟเนี่ยเรามีจุด stop loss ที่42บาท50สตางค์นะครับก็
ค่ะ
โอ้เราอยู่กันมาตั้งแต่เดือน7ฮะสำหรับกราฟ
อืม
ทนจังหวะดอดาวกันมาด้วยนะฮะลำบากลำบนกันมานะครับปัจจุบันก็ยังถืออยู่ครับผม
ค่ะค่ะ อืม
ครับ
Stop loss ลึกไปเลยเนาะ42 บาท
42บาท50ครับผม
ค่ะ โอเค
แล้วก็ เอาให้หมดไหมฮะหรือว่า ยังไงดีฮะมีเวลาเหลือไหม
พี่ขอจิ้มกันแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่า ตัวเดลต้าค่ะ
เดลต้
ที่เห็นในกระดาษ
ามี ก็ยังต้องโฮต่อไปนะฮะใครมีของโฮต่อไป
ค่ะ
จุด stop loss อ่ะ187บาท50ค่อนข้างลึกนะครับแต่ให้ดู
อืม
trailing stop แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราดูเอาราคาปิดของวันนี้นะฮะแล้วก็ลบออกด้วย9บาทครับ
อืม <coughs>
19 บาท 10 บาท9 บาท จะเป็น trailing stop ของ Delta ครับ
ค่ะอืม มาแรงนะเดลต้า
ครับ
ค่ะตัวเก่าๆของคุณจุ้ยบ้านปูพาวเวอร์บางจากพาวเวอร์พวกหุ้นโรงไฟฟ้าค่ะ
บ้านปูพาวเวอร์ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ล่าสุด 10 บาท 60 สตางค์ stop loss 9 บาท 95 นะครับสำหรับบ้านปูพาวเวอร์ แล้วก็ BCPG วันนี้ร่วงลงมานะฮะล่าสุด8บาท25
บางจากพาวเวอร์
stop loss ของเรา8บาท25พอดีเลยนะฮะ
อืม
ซึ่ง อย่างนี้ละกันสำหรับใครที่ต้นทุนดีโอ้โห ซื้อมาจากช่วงวันแรกๆตั้งแต่แถวๆเดือน5นะฮะ
7 บาท ค่ะ
ก็อาจจะหาจังหวะ stop take profit ก็ได้เหมือนกันในกรณีถ้าสมมติว่าปิดต่ำกว่า8บาท25นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าอุ้ยต้นทุนสูงอยู่ข้างบนฉันไม่อยากตัดขาดทุนก็ยังสามารถ โฮได้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะจุดกลับตัวซื้อถัวรอบใหม่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงื่อนไขคือดูกันที่8บาท25ครับ
ค่ะ อืมแล้วโรงไฟฟ้าตัวอื่นอีกไหมฮะ
ตัวอื่นก็จะมี
พูดถึง
B กริม
เออใช่ๆที่ขึ้นมา
B กริมก็ยังสวยอยู่นะฮะล่าสุด16บาท10 Stop Loss 14บาท50ครับผม ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณเชิงลบอะไรครับสำหรับ B กิม
อ่า
ซึ่งเราก็ถือกันมานานเหมือนกัน B กิมตั้งแต่เดือน6ครับผม
ค่ะ
ครับ
อืม เอ็กโก้กับราชกรุ๊ปใช่ไหมฮะ
เอ็กโก้เนี่ย
ย้อยลงมา
ในภาพระยะสั้นๆเนี่ยหลุด133อาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ใน time frame daily นะฮะ
ค่ะ
ขอดู time frame weekly หน่อย time frame weekly เนี่ยเป็นลักษณะของการ ย่อตัว นะครับ ใครที่ติดไว้สมมุติคนที่ติด บังเอิญนะฮะเพิ่งมาดูแล้วก็ไปซื้อที่ไฮเลย143บาท นะครับ แนะนำทนถือไปก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะเขาหยุดไหลแล้วค่อยเข้าไปซื้อถัว
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วตัวอีกตัวหนึ่งราชกรุ๊ปแล้วฮะ
ลาดก็ยังโอเคอยู่นะครับ มีลักษณะของการย่อตัวสังเกตว่า โรงไฟฟ้าแทบทุกตัวเลยชุดของการย่อตัวเนี่ยวอลลุ่มค่อนข้างเบา นะครับไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ มีของก็ถือฮะ stop 27บาท25สตางค์ครับ
ค่ะ โอเคอ่ะนี่ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับเรื่องราวของตลาดนะฮะนักลงทุน กับคุณจุ้ยจรนเวชศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะ ได้ค่ะคุณจุ้ยก็ลุ้นตลาดหุ้นไทยนะคะคุณจุ้ย <laughs> ว่าจะยืนได้คุณเอสบอกว่า
ครับผม
ถ้าดีต้องยืนที่1330เออ ทำไมถึงตรงนั้นดีเนาะต้องตามดูอ่ะ
ของ อืมไม่มั่นใจเหมือนกัน
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าของผมเนี่ย
อ่ะ
คือ อืม
ตามแท่งเทียนของจุ้ย
เอาเป็นจุดที่ใช้ดูว่า
อืม
ถ้ามันลงมาแล้วมันจะไม่โอเคแล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลอง
โอ้ยนี่เป็นแท่งทูบเลยนะเนี่ย
คำนวณนิดหนึ่ง
แท่งเทียนเมื่อกี้ที่คุณจุ้ยโชว์อะ สะบัดหางขึ้นไป
ขอใช้ ATR เข้ามาช่วย
13 จุดใช่ไหม
ล่าสุด 1326สมมุติว่าปิดที่1326แล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ 1308 จะได้ตัวเลข1308
17 จุด ค่ะ
1308เนี่ย ไม่ควรต่ำกว่านี้ครับ
ไม่รู้ อืม อ่ะได้ค่ะ ถ้าจะลุ้นเนาะ ต้องดูที่ระดับดัชนีอยู่ที่1308นั่นเอง
ใช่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  ครับผม
ได้ค่ะคุณจุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
มุมของตลาดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะฮะ สำหรับนักลงทุนที่ติดตามกันนะฮะ ส่วนนักลงทุนที่ตามหุ้นต่างประเทศนะฮะ บาบาหรือในส่วนหลากหลายตัวในตอนนี้ก็ต้องตามกันดูนะฮะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะที่น่าสนใจ ตามกันนะฮะ ในส่วนหุ้นต่างประเทศก็ มีคำถามมาต่อเนื่องเลยนะ ตอนนี้เม็ดเงินจริงๆแล้ว เข้าตลาดหุ้นในฝั่งเอ